สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ก็อ่างล้างหน้าตัวนี้เกือบจะตันอีกแล้วนะครับ น้ำไหลช้า จะเห็นว่าน้ำยังระบายได้อยู่นะครับ แต่ว่าน้ำระบายช้ามาก ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำวิธีการถอดกระป๋อข้างล่างมาล้างแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะไปถอดกระป๋อข้างล่างออกมาล้างนะครับ ผมก็จะมีวิธีง่ายๆสองขั้นตอนที่เพื่อนๆสามารถลองทำได้เองนะครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้เราเอาไม้แขวนเสื้อแบบเก่าๆแล้วนะครับผมที่เราจะทิ้งแล้วเนี่ยเอามาแกะเราก็จะได้ลวดยาวๆแบบนี้ แล้วก็ที่ปลายลวดเราก็ดัดให้มันเป็นตะขอแบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ลองล้วงเข้าไปดูนะครับ แล้วเราก็แยงๆกระทุ้งกระทุ้งนิดนึง พยายามที่จะคว้านไปรอบๆ โดยทั่วไปเลยนะครับสำหรับอ่างล้างหน้าเนี่ยปัญหาที่อุดตันจะเกิดจากเศษเส้นผม โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับที่เป็นเส้นผมยาวๆ แล้วก็เมื่อเส้นผมพวกนั้นไปรวมกับคราบสบู่นะครับที่เราล้างมือกันอยู่เนี่ยคราบไคลสบู่ก็จะไปเกาะตามเส้นผมตรงนั้น แล้วพอเกาะเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ท่อเราอุดตันคราบอะไรไม่รู้ออกมา <laughs> อันนี้ขออภัยท่านที่กำลังทานอาหารอยู่นะครับ ผมเบลอไว้ให้นะครับผม เราพยายามล้วงเศษออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในกรณีที่ท่อยังตันอยู่น้ำไม่ลงเนี่ยเราอย่าเทอะไรลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์มันยุ่งยากกว่าเดิมนะครับ ให้เราลองเขี่ยเศษที่อยู่ตรงท่อนี้ออกมาดูก่อนนะครับผม เราเขี่ยแล้วน้ำมันเริ่มไหลได้เนี่ยเราก็จะไปขั้นตอนที่สองได้นะครับผม จะเห็นว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับขั้นตอนที่สอง หลังจากที่เราเขี่ยเศษออกมาแล้วนะครับ ให้เราล้างมันรอบหนึ่ง ให้เราเอาน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะครับโดยที่น้ำส้มสายชูเจ็ดส่วนน้ำสามส่วน แล้วก็ไปต้มให้ร้อนนะครับ แล้วเราก็ผสมน้ำยาล้างจานเข้าไป ประมาณสองช้อนนะครับ ซึ่งน้ำยาล้างจานก็จะช่วยให้น้ำส้มสายชูเนี่ยยึดเกาะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าฟองมันน้อยไปเราก็เติมน้ำยาล้างจานหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเทลงไปเลย ขั้นตอนนี้เราจะเพิ่งเปิดน้ำล้างนะครับผม ให้เราทิ้งเอาไว้ประมาณสิบห้านาที เพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยจะไปกัดพวกคราบสบู่อะไรออกมาก่อนที่เดี๋ยวเราจะล้างน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันล้างคราบสบู่ออกไป ทางท่อน้ำทิ้งนะครับ สิบห้านาทีผ่านไปนะครับผม ให้เราเตรียมน้ำมาถังหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ถังเก้าลิตร เราต้องการให้แรงน้ำชาสิ่งที่มันหลุดออกมาจากขอบขอบท่อนะครับ ออกไปรวดเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเราเปิดจากก๊อกอาจจะเบาไปนะครับผม นี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ หายตันละ สำหรับวิธีการนี้โดยส่วนใหญ่เลยเราจะแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะแก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะอุดตันเยอะจริงๆ หรือว่าอุดตันในตรงจุดที่ลวดของเราเกี่ยวไปไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะต้องใช้เป็นงูเหล็ก หรือไม่ก็เราก็ต้องมุดเข้าไปถอดข้างล่าง ซึ่งคลิปการถอดท่อระบายข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิปด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ